โอเค เรามาทำการทำตัวหนังสือใส่รูปภาพ มาที่ My Computer ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกเสร็จก็มาเลือกไดรฟ์ที่เราเก็บรูป ก็ดูตามเมาส์ของผมได้เลยนะครับ ก็คลิก เพื่อที่จะเปิดดูรูปตามโฟลเดอร์ของเรา ตามดูดูตาม cursor เลยนะครับ คือเอาไปจ่อแล้วก็ดับเบิลคลิก ก็จะปรากฏรูปขึ้น สมมติว่าผมเอารูปนี้ ผมก็เอาเมาส์มาจ่อ เสร็จแล้วผมก็คลิกขวา คลิกขวาเสร็จ แล้วก็เอาเมาส์มาจ่อที่ Open with เนี่ยดูดูตามเมาส์เลย พอ Open with เสร็จมันก็จะเกิดคำสั่งย่อย ก็มาที่ Paint คือตัวนี้ดูตามเมาส์เลย ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บรอแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็มาหน้านี้ เสร็จแล้วอยู่ด้านนี้ดูตามเมาส์นะครับ ด้านล่างด้านล่างขวา ก็ลากลาก cursor มาด้านซ้ายสุด รูปก็จะย่อลงขนาดนี้ ต่อไปเราก็ทำการใส่ตัวหนังสือ เอาเมาส์มาจ่อที่ตัว A เนี่ยคลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วก็เอาเมาส์มาจ่อที่ภาพ คลิกซ้ายค้างไว้ เสร็จแล้วเราก็ลาก มันจะปรากฏจุดไข่ปลาขึ้นสี่เหลี่ยมเนี่ยแบบนี้ เสร็จแล้วตัวหนังสือก็จะปรากฏคำสั่งขึ้นตัวนี้ ไอ้เก้าสิบก็คือขนาดตัวหนังสือ ตัว B คือตัวหนา ตัว I เอียงเอียงนี่คือทำตัวหนังสือเอียงอ่าเสร็จแล้วคือตัวนี้คือชนิดชนิดของตัวหนังสือเนี่ยมันมีตั้งหลายชนิด แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราชอบว่าเราจะเอา เสร็จแล้วเราก็สำหรับเปลี่ยนภาษาก็เหมือนเดิมไปเปลี่ยนที่คีย์บอร์ดก็สำหรับการเปลี่ยนภาษา เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ไปเลย สมมุติว่าตัวตัวนี้ผมก็จะพิมพ์ไป ผมจะพิมพ์พิมพ์อะไรก็ได้ที่เราต้องการ สมมุติผมพิมพ์เสร็จแล้ว คือตัวนี้ไม่ต้องกด enter คือพิมพ์เสร็จหยุดหยุดซะก่อน เสร็จแล้วเอาเมาส์เนี่ยมาจ่อที่ cursor ที่กำลังกระพริบอยู่ มาจ่อเสร็จมาคลิกซ้ายค้างไว้ลาก ลากไปซ้ายสุด เราจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือ สมมุติว่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เอาเมาส์มาจ่อสีเหลือง เห็นไหมครับ พอจ่อปุ๊บตัวหนังสือจะกลายเป็นสีเหลืองอ่าถ้าเอาเมาส์มาจ่อสีขาวปุ๊บมันก็เป็นสีขาว ถ้าเอาเมาส์มาจ่อสีเขียวปุ๊บตัวหนังสือก็เป็นสีเขียวอชอบสีอะไรก็เอาเมาส์ไปจ่อตามนั้น สมมุติว่าผมจะเอาสีขาว ผมก็เอาเมาส์มาจ่อที่สีขาว พอมาจ่อเสร็จผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บคลิกแล้ว เสร็จแล้วผมก็เอาเมาส์มามาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งปุ๊บนะตัวหนังสือกลายเป็นสีขาว ทีนี้การวางตำแหน่งตัวหนังสือก็เอาเมาส์มาจ่อดูดูตาม cursor เลยครับเมาส์มาจ่อปุ๊บให้มันเป็นลูกศรแบบนี้ คลิกซ้ายค้างไว้ เสร็จแล้วก็ลากขึ้น ลากขึ้นตัวหนังสือก็ขึ้นตาม ลากลงตัวหนังสือก็ลงตาม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อย ถ้าเอามาจ่อด้านนี้ด้านซ้าย คลิกซ้ายค้างไว้ เสร็จแล้วเราก็ลากไปทางขวา ตัวหนังสือก็มาทางขวา เราลากไปด้านซ้าย ตัวหนังสือก็มาทางซ้ายอ่า แล้วแต่เราชอบว่าเราจะเอาตัวหนังสือวางไว้ตรงไหน นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเรา ครับสมมุติว่าผมเหมาะสมพอใจที่จะวางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว ผมก็จะเอาเมาส์เนี่ยออกออกนอกกรอบสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วผมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ปุ๊บแน่ ตัวหนังสือก็จะอยู่ในในภาพของเราตามต้องการ ในลักษณะนี้ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวหนังสือได้อีกต่อไปแล้ว เราก็ทำการเซฟ ทีนี้การเซฟเราก็มาคลิกปุ๊บ ดูตามตามตามเมาส์เลยนะครับ มันก็มาคำสั่งคำว่า save as คลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ ไอชื่อชื่อตัวนี้ก็คือชื่อไฟล์เดิมของมัน เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เติมเติมขีด ขีดศูนย์หนึ่ง แสดงว่า เรา ก็จะเซฟภาพ ที่ปรากฏขึ้นก็จะเป็นชื่อไฟล์ใหม่ แต่แต่ไฟล์เก่าก็ยังอยู่ แต่จะไม่มีตัวหนังสือไฟล์ใหม่มันก็จะมีภาพแล้วก็มีตัวหนังสือ แล้วก็กดเซฟปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ครับการใช้งานก็ก็เหมือนเดิมก็คือเราก็สามารถที่จะโพสต์ภาพที่เราทำไว้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้าลักษณะนี้เราก็ปุ๊บผมก็ผมก็ปิดไป ปุ๊บผมก็จะมาเข้า My Computer ใหม่ แล้วก็มาดูที่ ที่เก็บ ไฟล์ไฟล์ไฟล์ตัวเดิม ปุ๊บ ปุ๊บ รอสักพักเดี๋ยวมันก็จะมา ปุ๊บมาแล้ว ทีนี้เห็นไหมครับ ไฟล์ก็จะปรากฏขึ้นคือลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งคือตัวนี้ พอเรา double click ปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะเป็นภาพเต็มจอ ขึ้นมาปุ๊บตัวหนังสือก็จะอยู่อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเอาไฟล์พวกนี้ไปโพสต์ใส่ ใน ในไลน์ใน เฟซบุ๊กก็ได้ มันก็จะมีชื่อเราติดไป เราทำอย่างนี้เพื่อเป็นการสงวนลิขสิทธิ์ คือภาพที่เราถ่ายมาสวยๆ ก็ไม่มีใครที่จะเอาไป ไปทำมาหาแดกได้ เดี๋ยวมันเอาภาพของเราสวยๆ ไปทำมาหาแดก เราก็ใส่ชื่อของเราแค่นี้แหละ ก็โอเค มีแค่นี้ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามมาถามได้เจอกันใหม่